MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ มีคุณแม่มือใหม่ถามป้าหมอมาว่า เนื่องจากว่าเพิ่งมีลูกครั้งแรกนะคะ อยากจะทราบนะคะว่าวิธีการเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็วิธีการเลือกขนาดผ้าอ้อมนะคะ รวมถึงข้อควรระวังที่ควรจะเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับลูก โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ การ ปัสสาวะของเด็กเนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยนะปัสสาวะหนึ่งครั้งไม่ต้องเปลี่ยนทุกครั้งค่ะ จนกระทั่งรู้สึกว่านะแฉะพอสมควรแล้ว หรือว่ามีการหนักพอสมควรเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องพาลูกไปล้างทำความสะอาดบริเวณนี้นะทุกครั้งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปียกมากเกินไปนะคะ แฉะมากเกินไปนะ แค่ซับให้แห้งนะคะ แล้วก็รอทำความสะอาดทีเดียวตอนที่อาบน้ำให้ลูกได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่มีการเปื้อนอุจจาระนะคะ จะต้องทำความสะอาดทันทีค่ะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือพาน้องไปล้างนะคะ ถ้าเกิดว่าอุจจาระอันนั้นยังไม่ได้แห้งนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าก็พอค่ะนะ แต่ถ้าสมมติว่าแห้งแล้วเนี่ย เราสามารถใช้สบู่เล็กน้อยนะคะ เพื่อพยายามกำจัดคราบอุจจาระออกให้หมดนะคะ ในกรณีที่ไม่มีน้ำสะอาดล้างนะคะ ก็สามารถใช้สำลีชุบน้ำหรือว่าผ้าเปียกนะคะ ชนิดที่ไม่ทำให้แพ้นะคะ ค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะ เช็ดออกนะคะ อย่าถูแรงค่ะ เพราะว่าถ้าการถูแรงเนี่ย ผิวหนังของทารกบอบบางมากนะคะ ถ้าเกิดมีการถลอกเนี่ย อาจจะทำให้มีการติดเชื้อนะคะ แบคทีเรียจากภายนอกนะคะ เข้าไปแล้วก็ทำให้มีการอักเสบของผิวหนังบริเวณนี้ รวมถึงเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ อาจจะมีการทาพวกครีมบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดผื่นระคายเคืองได้ง่ายค่ะ ในกรณีที่ว่านะคะ เมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนนะคะ ขนาดของผ้าอ้อมนะคะ เราไม่ได้ใช้อายุเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยอายุเท่ากันอาจจะหนักไม่เท่ากัน ให้ใช้เกณฑ์น้ำหนักตัวเป็นหลักค่ะ ก็คือสามารถดูจากข้างห่อของผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตเห็นมีรอยแดงนะคะ หรือว่าเป็นรอยกดรัดนะคะ ที่บริเวณขอบเอว หรือว่าตรงบริเวณขอบขานะคะ แปลว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะสำหรับเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยก็จะมีสองประเภทนะคะเป็นประเภทแถบกาวกับประเภทเป็นกางเกงนะคะแบบแถบกาวนะคะก็จะเหมาะสำหรับในกรณีช่วงที่นะสายสะดือยังไม่หลุดออกไปนะคะเพราะว่าจะมีส่วนเว้าด้านหน้านะคะทำให้ไม่ไประคายเคืองบริเวณสายสะดือนะคะแต่หลังจากที่สะดือหลุดไปแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนะกางเกงได้เลยอันนี้ก็จะช่วยให้สะดวกนะคะเพราะว่าถ้าใช้เป็นแบบแถบกาวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ถนัดอาจจะนะติดไม่เหมาะสมนะคะก็จะทำให้มีการรั่วซึมแล้วก็เลอะอุจจาระปัสสาวะออกมาภายนอกได้ พูดถึงข้อดีของการใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะก็คือใช้แล้วทิ้งได้เลยไม่ต้องซักนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่มีคนช่วยนะทำงานบ้านนะคะการใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะเอ่อแล้วก็การที่สามารถดูดซับความชื้นได้ดีนะคะเวลาที่ลูกปัสสาวะเนี่ยก็จะไม่เปียกแฉะนะคะทำให้ลูกสบายตัวสามารถนอนหลับได้ยาวนานนะคะ
MamyPoko ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย หนูหนูวัยเนี้ย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่ายแค่หนึ่งสองดึงขึ้น นุ่มนุ่มขยับแขนขาสนุกเลย
นุ่มจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko Pants Extra Soft ใหม่ MamyPoko Pants ไซส์ เอส เอส เล็กสุดกระชับพอดี